สโนว์บอร์ดนะฮะ นี่กับ ว้าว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 ครับ สบายดี เออ Yo what's up ต่อเนาะ ต่อตัวเมื่อกี้นี้ <laughs> เพราะเมื่อกี้นี้ลมลมพายุเข้ามา ตอนนี้เรากำลังสิพากันยาง โอ้พายุอีกแล้วลมพายุอีกแล้ว เห็นบ่พายุข้างหลัง พอพายุลม ลมมันตี หิมะมานะฮะ โอ้ อันจะเป็นค่ายทหารรถทหารเห็นบ่ดิ ค่ายทหารอยู่เทิง บ่เป็นหยังเนาะ เรากำลังสิพากันขึ้นไป เบิ่งกับเจ้าขี่สเก็ตบอร์ด สกีบอร์ดว้าวโอ้โหลมลมพายุ ว้าว ฮู้ฮู้ ลมพายุลมพายุ แล้วมันพัดอ่ามันพัดเอาหิมะมาเขาต้องหลบหลบเนาะ ถ้ามันสิเข้าตาเขา โอ้วันนี้ม่วนไร เขาย่างลงมาแต่คอยบุเนาะ ย่างขึ้นลงมาแต่คอยว่าซั่นนี่ ผมเดินมาแต่คอยนะฮะโมเมน ผมเดินมาแต่ข้างล่างนะฮะมาข้างบนนะฮะ โอ้อันนี้เป็นรถทหาร รถทหาร น่าจะเป็นค่ายทหารอยู่เทิงนี่ ค่ายทหารญี่ปุ่น ทหารญี่ปุ่นนี่ใส่ดีหลายเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะเพราะว่า ค่อยเฮ็ดใช่แหละก็เจ้าก็ เซิร์กินค่อย <laughs> ให้ตายเถอะ ผมมักมากเลยฮะ การขึ้นเขาในครั้งนี้ โอ้ ก็เจ้าหาก็ไปขี่สกอขี่สเก็ตบอร์ดมาโอ้ สกี สกีบอร์ดโอ้ ฮัลโหล โอ้ขี่สกีบอร์ดมา ก็บุขี่ลงไปเลยเนาะ มันคือบุขี่ลงไปเลยว่ะปากไอ้หน่อย ผู้ดีมันตายหามันข่อยสูงโพด <laughs> วันนี้ก็ มันมากเลยฮะวันนี้บอกตรงว่าการที่เรามา ซัปโปโรฮอกไกโดครั้งแรกนี้ มันทำให้รู้สึกผม หนาวจนคุยอ่อนนอนโดเลย <laughs> โอเคเนาะ โอ้โห ตายเถอะ ก็จะต้องเอานี่มาใส่เนาะ แป้งดินนะ เห็นปะ ก็จะเอานี่มาใส่ ดำๆเนี่ย แต่ละจุดแต่ละจุดเพื่อให้มันมีห้อยเบรกรถได้ ถ้าบ่ใส่นี่แปลว่ารถมันสิเจือก รถมันสิเจือก คือทางไหนท่าน ทางนี้ปะ เพราะว่าคันเฮาย่างอยู่หั่นล่ะ มันสิเจือกเนาะเพิ่นก็บอกให้เข้ามาใน โอ้ บ่แม่นฝนหิมะเด้ ลม มันพัดหิมะอยู่เทิงหลังคาตกลงมา ว้า โอ้เด็กก็เจ้าขี่เจ็ตสกีอยู่เทิงกันเด้ท่าน เจ็ตสกีอยู่แสดงมันบ่แม่น เฮ้ยผมพูดผิดนะฮะมันคือสกีบอร์ด
ไปเสาสุดหนึงแล้วเปลี่ยนกันถ่ายรูป
ฮะ ได้หวะไอ้
ได้พุ่นเด้ก็จะเสาสุดหนึงก็เอาขึ้นนะ
โอ้
ขึ้นนะ
อือหือ
ไปกับเอ่อน้ำน้ำ
ต้องเป็นสุดอันนี้เหรอนี่มันสุดทหารที่ไอ้
อ่า <coughs> ทหารจะมาฝึกดิ
มันบ่ นะฮะ เป็นไงนะ ฮะ เอาต้องได้เศร้าอ่ะ
แม่แล้วค่ะ
สุดหนึ่งกันวะ
แม่น แพงนะสุดท้ายหกพันบาทนะ
ปา
เซาซื่อๆบ่ฮอด
เอาแล้วเขาไม่ใช่ไงตัวเขาใส่
เวลาหลินก็หา
ใส่คนเดียวได้ป่ะ หรือว่าต้องใส่ทุกคน โอ้น้ำบกหักมันแพงยากแหละเขาจะให้ดูใจอยู่นอกเด้อ ฮะ
ถามราคา
เออเขาจะให้ดูใจอยู่นอกก็พอ
ใส่ ไป
โอ้ได้แล้วเออ เข้ามานี่มันจะอุ่นเนาะเพราะว่าอยู่นอกมันร้อน แต่เวลาเวลาเข้ามาในนี่แล้ว เขาเปิดแอร์อุ่นให้ เปิดแอร์โคตรอุ่นเลย เห็นปะ ชั้นเทิงเห็นปะ หิมะเริ่มละลายละ เพราะว่าเขาจะเปิดอันนั้นแอร์อุ่นเลยหิมะเริ่มละลาย เฉพาะบอลนี่เนาะ อ๋อ หน้าค่อยเกือบไหม้เบิดวะ โอ้ คนอยู่เทิงเต็มเลย บ่ได้บ่ได้ อย่างนี้ มันต้อง มันต้องมีตัวช่วยนะฮะคือแว่นตากันแดดแว่นตากันแดด อืม หล่อเลยกระเทยฝากบอก ไปขึ้นไปเบิ่งกันเจ้า โอ้ ทางไหน เราขึ้นไปฟังทางนี้เบิ่ง อืม ป้าดู โอ้เขาขี่เจ็ตสกีมาแต่เทิงปุ่นนะ ให้ตายเลยฮะอันนี้เป็นทหารนะฮะทหารซ้อม นี่คือทหารของญี่ปุ่น เขากำลังซ้อมกันนะฮะ นี่ทหารญี่ปุ่นกำลังซ้อมกัน โอ้เขาซ้อมขี่เจ็ตสกีนะฮะ เพื่อการรบของญี่ปุ่นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ที่แน่คือ โอ้ ว้าวว้าวว้าว เราขึ้นไปบ่ได้ฮะเพราะเราไม่ได้จ่ายเงินนะมันแพงนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่จะถ่ายรูปได้อยู่ มากเว้ยมากเว้ย โอ้ ข้างหลังเป็น เป็นนั้นภูเขาข้างหลัง ทางเทิงก็เป็นภูเขานะ โอ้ คักเว้ย เดี๋ยวคนมาเที่ยวมื้อนี้หลายคนหลายมื้อนี้ แต่ว่าเขาเจ้าอยู่เทิงพู้น เขาเจ้าขึ้นอันนี้ไปก่อน ขึ้นแนวนั่ง แนวนั่งขึ้นไปฮอดเทิงพู้น แล้วก็ขี่เจ็ตสกีลงมา โอ้ โอ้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  มันขี่ลงมาแล้วขี่ลงมาแล้ว โอ้ มันขี่ลงมานี่ แล้วมันขึ้นนี่ขึ้นไปไปขึ้นนี่ไปใหม่ ไต่ขึ้นไปใหม่ไปใหม่พู้น เห็นบ่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่ เขาไต่นี่ขึ้นไปเทิงพู้น เขาขึ้นไปข้างบนนะฮะพู้นน่ะ ไปจำนู่นสูงพู้น แล้วก็ขี่ขี่ลงมาอีก โอ้ ไกลแท้ เราก็ย้านเนาะ เพราะเราบ่เคยขี่ เออ เด้ๆ อืม อ๋อ คักเว้ย แต่ว่ามื้อนี้คักเด้อ เพราะว่ามันมีการซ้อมของทหารที่เบาะ แต่เราก็บ่รู้เนาะ บ่ต้องไปวุ่นเพิ่น โอ้ ว้าว มาเบิ่งทางนี้ก็พอ โอ้ มันต้องเป็นหมายเลขอยู่หั้นน่ะ แสดงว่าเราต้องไป เราต้องไป ไปถามเบิ่งก่อน ว่าอันนั้นราคาขี่เจ็ต บ่แม่นเจ็ตอีกแล้ว โอ๊ย เว้า เว้าติดปาก ราคา ราคาขี่สเก็ตบอร์ด สกีบอร์ดเท่าใด เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน นี่เขาขาย ticket เยอะ ออส ออส โอ้ มันต้องซื้อบัตร ticket ในการขี่เจ็ตสกีบอร์ด โอ้ อ่านบ่เป็นเนาะ เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น มีภาษาอังกฤษอยู่ หกสิบ years old already หกสิบ ปีขึ้นไปแม่นบ่ ห้าหกปี ห้าหาสิบห้า หกหาสิบห้าปี junior สองพันสี่ เยน Adult โอ้ มี มีหนึ่งมื้อ สองพันสี่เนี่ย สามพัน สามพันเยน สองชั่วโมง หนึ่งพัน โอ้ สามชั่วโมง หนึ่งพันแปด สี่ชั่วโมง บ่แม่นเนาะ ของผู้เฒ่าแล้วนะ เนาะ เราต้องมาซื้อ ticket อยู่นี่ก่อนถึงจะขึ้นไปได้ แล้วก็เพิ่นก็สิมี น่าจะสเก็ตบอร์ดให้เรา บ่แม่นสเก็ตบอร์ด สกีบอร์ด น่าจะมีสกีบอร์ดให้เราเนาะ แต่บ่รู้คือกันเนาะ บ่รู้คือกันว่าไผสิพาเฮ็ด เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อน ให้ตายเลยผมมักมากเลยฮะ ตอนนี้มันหนาวอะผม โอ้ เมื่อย เมื่อยเลยฮะ เดินข้าง มา เดินมาแต่ข้างล่างครับเหนื่อยเลย โอ้ เข้ามาในก็อุ่นอีกแล้วฮะ
นี่หรอกาแฟหรอ
อ่า
ฮะ
นี่กาแฟซานั่นน่ะ
ไม่อย่างนะ
เช้าอ่ะ
เออกาแฟป่ะ
กาแฟอยู่นี่ กาแฟนึงเหลืออยู่นี่
กาแฟฮ้อน
เออกาแฟ
อู้กาแฟฮ้อนอยู่นะต้องกินวะ
กาแฟมา
อ๋อหนึ่ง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 
หรือว่าอย่าง
มีน้ำอีกอย่างกี่บ่น้ำ
อ๋อมันออกแล้ว รถไหม
กดไม่
เออ
เอาอย่างกาแฟ
ไม่ไม่
อันนี้
มา
กาแฟกาแฟ
ก็เป็นตู้กดนะฮะ
กาแฟยังบ้านี่
ร้อย
โอ
สี่สิบมา
้คักเว้ยคักเว้ยคักเว้ย Energy drink ด้วย มีกระแลมด้วย
คือน้ำมันก็แม่
อากาศเย็นขนาดนี้คุณมากินได้ยังไงฮะโอ้
เย็นเย็น
อ้าวน้ำดื่มป่ะ
บัวตรงนั้นก่อนเออ
กาแฟหมด
เรียกบัตเตอร์นะ
เอานะ
มาเพลงในปีนะเคยเคยเห็นเขาขายวัดนะพันพันหยวนพันแปดหนึ่งชั่วโมง
พันแปด
เฉพาะสองปีห้าปีห้าสิบสิบห้าปีได้เป็นเด็กน้อยจูเนียร์ขนาดจูเนียร์ยังขนาด
ยังเขาคนคนใหญ่เลยสัน
ไม่งั้นนี่ กูก็บ่ฮู้
หลิวนะจังหลิว
เดี๋ยวได้แล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งก่อนไหมเรื่องไปเบิ่ง
เอาน้ำดื่มป่ะ
ไม่ใช่ยี่ลุ่มอ่ะ
เออจังหวัดบอนี่นะ
น้ำดื่มหมามันคือพวกนี้
ใกล้ใกล้ๆเฮานี่นะไปย่างมาไหม
ผมทำดื่มหน่อยของคิด
บอกเขาไปซื้อนะเท่าไหร่
เดี๋ยวอยู่เห็นนี่เนี่ย ดิงานเบิ่ง เดี๋ยว
ใส่อยู่
เห็นบ่
พันแปด
เออ
หกสิบปี
โมเมนที่นั่นนะ เขาภาษาอังกฤษบอกหรือว่าเขาแปลญี่ปุ่นมันบอก <laughs> เนาะตอนนี้มันก็ มันน่ะราคาจากสูงนิดนึงเนาะ
อ่า one person how much one person how much how much
สเก็ตบอร์ด
はい。
one person
อ่า one one
one people
อ่า
うん。一回、一回ね。
อีไก่
อีก
เท่าไหร่วะ
一回登る。
อ่าอ่าอ่า
เออ
はい。えーと、
one thousand
一回ですと、うーんと、
เฮาบ่ฮู้ละ
ななひゃくごじゅうえん。
โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบ
一回ななひゃく。
โอ้
อีกใกล้ อัน one
one one person
เอ้ย จักโมงกันก็
อ่าอย่างจังโมง
ถามมาดูญี่ปุ่นนะจักนาที
อ่า จังนาที อ่า how minute
how many how many what what minutes what time
one hour อ่ะ
มันบ่ฮู้ภาษาอังกฤษคน นี้คนญี่ปุ่น
one hour อ๋อหนึ่งชั่วโมง
โอ้ one hour
อ่า
โมเมนตี้มึงถามมึงถามมึงเอาเอาเอาเขาสับแผนเบิ่งดู
มือมี
โอเค one minute
เอาก็ท่านนะครับ
เฮ้ยมันบ่ฮู้ภาษาอังกฤษ
อ่าไม่ใช่แค่พอแห้ง
เนาะเขาเจ้าบ่ฮู้ภาษาอังกฤษ มันบ่เว้าภาษาอังกฤษเลยพวกญี่ปุ่น เขาบ่เว้าภาษาอังกฤษเลย เลขหนึ่งสองก็บ่เว้า <laughs> เนาะ เออโอเคเอาเอาแล้วจังไงแล้วจึงว่ากันใหม่ โอเคเนาะ เนี่ย
เกือบเท่าไหร่ใส่สี่สิบเบิร์ดบ่
เฮามาเซาหยัง สี่สิบบาทเฮาค่อยค่อย
หรือสี่สิบเอ็ด
ค่อยสี่สิบสามสี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สี่สอง
เออเฮาใช้สี่สิบสองไปบังคับกันกันใช้กันซะ
ของค่อย ของเขาอ่ะ
สี่สองนำกัน
สามสามเก้า
ใส่น้ำกันเลย
น่าจะได้เนาะใช่เบอร์เดียวกันบ่ได้เนาะโอ้มันใช่อันนั้นกันเดี๋ยวจะไป connect มั่วเลยนะ
บ่อันนี้นะเขาเจ้าบอก
connect บทอุ้ยมึงเป็นบ้าปะนี่แหละเอามันเอา Facebook มึงน่ะ
เออ
โอ้จะเป็นบ่ฮู้หยัง
เออ
อืมเป็นเป็นไปอัดล็อกอิน Wi-Fi ฟรีมันสิเอาอันนั้นน่ะ Facebook ตัวเองกรอกข้อมูลแล้วก็แลกแฮกเลยมึงฮู้อยู่ว่าเดียว
เออไงเลยนะ
อันนี้มีอย่างเดียวเมาดูเมาอธิบายดู
อะไรเอามันมีมันมีหนึ่งมื้อมันมีอันห้าชั่วโมงแต่มีเซาอันอ่าสกีแล้วก็อันพวกอันเครื่องเล่นนะนะ
อ๋อได้แต่แนวนี้แบบได้แต่สองอันนะแบบแบบอันแบบอันเดียวบ่มีเหรอ
อ่าแล้วก็มีสุดน้ำ สามอัน มีเกือบ
โอ้อันเดียวแพงเงาะ
อันนั้นมีส่งมีเสื้อเขาบอกว่าได้
ส่งเสื้อบ่เอาบ่ได้
อ่ะเออบ่บ่เข้าหมายว่ามึงเอาอันนั้นแผ่นเดียววะหรือจะเอาตัวสองแผ่นนี่
บอกว่าได้ เออ มึงมันมีแต่นี้ก็ได้
อันนั้นสโนว์บอร์ดอันนี้สกีบอร์ด
อันนี้สโนว์บอร์ดอันนี้สกีเออ
เอาเอามักตัวไหนเอาสโนว์บอร์ดหรือสกีบอร์ด
เออ ข้างในล่ะสองขารีโมเป็นได้ล่ะ
ส่งขานี่ง่ายก่อน
ถ้าอันอันขายแบบ ตัวนั้นน่ะตัวสโนว์บอร์ดน่ะ
เอาเอา เอาสโนว์บอร์ดอันชุดหนึ่งสกีบอร์ดชุดหนึ่งบ่
โดยเอาสโนว์บอร์ดอันนึง
เออแล้วเปลี่ยนกันเล่นมา
เออเปียกลิ้นเหรอ
เออเออเอา
เอาสโนว์บอร์ดหนึ่งสกีอันหนึ่ง
อืม
สโนว์บอร์ดเอาเบอร์สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองก็ได้สี่สิบสองก็ได้
สี่สองเลย
กูใส่เถอะสี่สิบสามเออสี่สองก็ได้ไป
สี่สองพอดี
บังคับกับบังคับเอาแป๊บเดียวหนึ่งใส่บ่ใส่ดนโอ้โคตรหา
สี่สามก็ได้ก็พอดี
โคตรหาเลยเมื่อกี้นี่เอาอันนั้นนั่นสกสกสกีอันหนึ่งสโนว์อันหนึ่งกูว่าผิดมาแต่อยูลุมบุนะสเก็ตบอร์ดมาซะดิ <laughs> สกีบอร์ด
อ่า สเก็ตบอร์ด สกีบอร์ดสโนว์บอร์ด
เออว่าผิด
สกีบอร์ด
ว่าผิดว่าผิดว่าผิด
เดี๋ยวลงมาอีกแล้วนะ
ฮะ
นี่ก็ทหารนี่
เออ เออถ้ามีทหารแต่ว่าทหารก็มาซ้อมหลายเนาะมื้อนี้ทหารซ้อมหลายมื้อนี้ทหารญี่ปุ่นมาซ้อมหลาย
เอาอันนี้ซ้ำนี่ก่อนเอาขาได้ก่อนจะก่อน
หืม
หึ
อะไรก่อน
เขาจะลึกตัวไหนขึ้นก่อน
ขวาเออซ้าย
หัวใส่เขียนก่อนเนาะ
แมน
เอาเป็นอย่างไรมันคือบาสัน
ไลท์
อันนี้เป็นเขียนไว้ปะ
ไหลก่อนเนาะ อืม
เอากระแปะเนาะ
กลางไตสมสมมือเบาเนาะ
มือ
หึสมือเอาบ่
สมมืออะไรเงินบอ
มือมีแล้วนะมือบอกกันได้หรอก
เอากันเลยเนาะโอเคเอาใบหนึ่งละเอาใบหนึ่งมา
สมือเขามีแล้วสมือน่ะ โอ้อันนี้เบอร์อย่างไรอันนี้เป็นอย่างไรไอ้สกีหรือสเก็ต
เขียนฟอร์มอ่าอันนี้ตัวตัวหวานเชือกเอาตัวนั้นตัวตัวนี้
อ๋อตัวนี้มันสกีตัวนั้นมันสโนว์บอร์ดล็อกอินได้หรอปะได้บ่ล็อกอินได้บ่
เอา
เฟไวไฟ
วันที่ หกเดือนสอง
เป็นกรอกข้อมูลเนาะเขาก็มากรอกข้อมูลก่อน
เก้าห้า
ก่อนเขาสิขึ้นได้
ซื้อ
เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวรุม
One ski two
เยอะเยอะเยอะ
Two snowboard
Okay.
เนี่ยไอ้หันครั้งแรกกับการลิน ยังบ่เคยว่าอ้าย
เรื่องของเขาเรื่องของเขาเรื่องของเขา
เอาของของเป็ด
ของเป็ดบ่ได้เซา
อ๋อแอบจ่ายจ่ายก่อนจ่ายก่อน
เป็ดใส่ของหลิวก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวเขาเอาเอาน้ำเมียเขา
No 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 no
Helmet no?
No no.
Okay.
เอาเขาบ่เอาวะ
มือกับหมู
ถุงมือ
ถุงมือเอา
ถุงมือเขามีเนาะเออ มันถามว่าหมวกดิสนะ
จ่ายเท่าไหร่ถึงจ่ายอ่ะ
หลิวหมวกดิสัน
หมวกเขาก็ว่าเอาก็ได้เอาหมวกเขาก็ได้เลยหมวกตัวนี้ก็ได้
เนาะ โอ้หมวกหมวกล่มปะนะ
เขามีหมวกด้วย
ฮะ
บอลโลกมันตี
Sorry. Shoes size.
เอ้า
You?
เราเรา
ของไผ่ซื้อไผ่อันนี้นะ
ไส้ไหน
นี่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 
มีมีมี
ไส้ไหนถามนะมันถามมาไส้ไหน
บ่นี่ของหลิว
So
เบอร์หยังนะเบอร์หยัง
สูงเท่าไหร่
เกือบมึงเบอร์หยัง
เกือบบาท
เออเกือบเบอร์หยัง
ก็สูงของเขาก็สูงของความสูงของเขาคือหนึ่งจุดเจ็ดเออน้ำหนักเท่าไหร่
เนี่ยก็
เออ
น้ำหนัก
น้ำหนัก
แปด
โอเค
การขี่สเก็ตบอร์ดครั้งนี้ฮะ
เอาหมวกบอสันบอกจะเอาหมวกบอ
เออ
บอกกับเจ้าไหมเอาหมวกเท่าไหร่
ฮัลโหล
はい。スキー一つ。
เฮ็ดไหม
One,
ทรี
three.
เอาที่เท่าไหร่ไหม
Three helmet.
เอารถนั่นอันตราย
เออ เซฟไปก่อนมันมา
Glove.
เนาะ
No?
No no ให้ครับ
はい。で、 three helmet.
บวกพันสอง
ฮะ
บวกพันสอง
หมวกพันสอง
ปอ
คนละว่ะ
โอ้ยพันสองกับสามร้อยมันทาง
一人スキーで。
คนละ
คนละพันสอง
จะมี
ไอ้สิจ่ายบัตรให้เอาเงินสดมา
เนี่ยนี่นะขึ้นเอาเงินสดเอาที่ถึงของเขาบวกแล้วเขาจะเอาให้เจ้าที่ถึง
Sorry. Sign please.
เซ็นเซ็นเซ็น
อือหือน้ำของใบมือหนึ่งจะเอาไปดับกินมือหนึ่งบอกน้ำบอก
มีแต่พันเดียว
เอาไปหาพันเบียด
เออแมนจัดเลยโลด
Cash or card?
ฮะบ่ได้จะใส่หมวกสั้นบ่ได้ครับบ่ได้มันบ่เข้าเอาหมวกกันออกไหม <laughs> เอาหมวกกันออก ใส่หมวกเตรียมไปแล้วฮะ โอ้สกีบอร์ดพร้อมแล้วของน้ำน้ำน้ำบริคีสกีบอร์ดน้ำคีสโนว์บอร์ด
สโนว์
ปาโดเอาหมวกออกก่อนเป็นไงเฮ้ยมึงขี่สกีบอร์ดตี
เออกูขี่สเก็ตบอร์ด
สกีสเก็ตบอร์ดห้างว่ะบ่แม่นสกีบอร์ด
สกีบอร์ด
หอยท่านกับสโนว์บอร์ดปาโดให้ตายเดี๋ยวผมมากมากเลยฮะ ยังไงฮะ
ทันทีต้องได้ขี่
ฮะเอานี่ไว้เนี่ย
โอเคไป
เอาไว้ เอาไว้ในหันบ
ไป
โอ้ไอ้หันไอ้หันโอ้โคตรเท่เลย
ถ่ายดู
เอาไปเถิงเอาไปเถิงเอาไปเถิง
เร็ว
เอาไปถ่าย
ไปไทยเถิงตัวเออ
ไทยนี่ก็ได้
ไปไทยเถิงก่อน
มันเท่
เออ
เออวะเออปากกาเนี่ยเออเอาเอาเอาหนึ่งสองเออ อ่ามันโคตรเท่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันโหลดอยู่ ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง จับเอาเลยจับเอาเลยความสูงไหนจับเอาเลย
ไปไป
เอ้ไป
ไม่ดิ
เออ มีแต่คนหลิวไม่ได้หลิวเอา หลิวมึงร้อยเจ็ดสิบ กูแล้วกูเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า ริวบ่มีไม้เถื่อ
เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้ากูเจ็ดห้าป่ะ
บ่
เบิ่งดู เท่าไหร่
อืม เออเจ็ดห้า
โอ้ เอาจับเอาเลยมึงจับเอา
ตัวไหนแล้ววะเนี่ย
ดีตัวนี้บอกมึงก็เลือกเอาตัวไหนมึงพอดี
ตัวไหนวะ
มึงก็เลือกเอา
ใหญ่สีเหลืองสีเหลือง
เออตัวสีเหลืองก็ได้
ส้มบ่
เออพอดีป่ะล่ะ เออพอดีมึงเออ
ไป
เออคัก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  อันนี้ก็เป็นคนญี่ปุ่นเนาะโอ้ไปท่านสบายไปเลย
ไปเด้อไปไป
อันนี้จะเป็นคนญี่ปุ่นแต่ว่าเราแต่ว่าเราเว้าลาวได้อยู่ Can speak ลาว
ตายลงดูตายลงดู
สบายดี
เออญี่ปุ่นเว้าลาว
ไปไป
ไปไปดูขึ้นมาเถิงเดี๋ยว ว้าว
นี่จะมี
ฮะ มา อ๋ออากาศเริ่มหนาวแล้วไปนั่งเถอะไปนั่งเข้าไปก่อน อู้ เราจะไปขี้นะต้องไอ้ห้องต้องไปใส่ก่อนไปใส่ก่อนไปใส่เกิดก่อน เออ โอ้
ฮะ
ใส่อยู่ในนี่ก็ได้ สโนว์บอร์ดเดี๋ยวเขาจะเขาจะใส่ไปลิงกันมาโอเคครับ เอาละฮะ
ทำไมต้องซื้อติ๊กเขาก่อนปะ
ฮะ
กำลังจะขึ้นไปลองสโนว์บอร์ดนะฮะ นี่กับลูกกี้ผมเองฮะ จัดไปวันนี้ไหลเลยสโนว์บอร์ดนะเป็นไงซูมมาใกล้ๆเลย จ้าสโนว์บอร์ดคนจะขี่บ่มีเกือบใส่แต่ว่าคนนี้มีเรียบร้อยแล้ว ไอ้น้ำน้ำเมื่อกี้เราไปที่เราไปถ่ายวิดีโอเบิ่งน้องกันเนาะ ดูพี่ชายละ เอาละฮะทุกคนนะท่าน เรามาลอง test สกีฮะ
มันยังเมื่อยละ
ใส่เกือบบอกกันโดน
เสียเวลาสิบห้านาทีจะเกิด
โอ้ยฮะผมลองแล้วผมนั่งผมเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย จัดไปครับคุณน้ำพร้อมแล้วนะ โอ้น้ำใส่เกือบบ่เป็น กูว่าเข้าใจกูฟังบ่ฮู้เรื่อง เป็นไงฮะโอ้สองก้นได้ละบ่
ได้แล้วลูกเด็กเดียวลูกได้แล้วเดี๋ยวไปให้ได้
เห็นในน้ำเลยไอ้ โอ้ปลามือจนแข็งอันนี้ทั้งเย็นแดงเนาะ เย็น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 
แน่นบ่ มา ก็ยกเลยกัน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วค่อยจะค่อยออกไป โอ้ดูมันหนักอยู่เด้อนี่นะ หนักอยู่เด้
ขอให้ใจหน่อยเนาะวันนี้ ไปก็เด้อคน
โอ้ปลาโคตรเท่ โอ้
หรือไม่ใส่ละ
โอ้เร็ว <laughs> เร็วไปแล้วไปได้แล้วไปไปไป
ไปไป โอ้ย ถ้าบ้านเขาก็ต้องมีใหม่เดี๋ยวบอกเขาบ่มีใหม่ปะ
บอกครับเป็นไงมีสไลด์ข้างๆไปเลย โอ้ยว้าวว้าวว้าวไปเลยว้าวว้าวว้าว พี่ข้างพี่ข้างเป็นคนเท่เลย คักเลยไปมา ไปไหมน้ำ เออ มามามา
โทรศัพท์เอาไปเสริม
เออ เอาเอาเกาะค่อยไปนี่ไป เออเอาเอาเอา
เอาเจ้าอย่าตีไปพูดดู
ไปเดี๋ยว น้ำน้ำน้ำ พร้อมบ่เอ้ยเอ้ยน้ำน้ำลุกขึ้นน้ำลุกขึ้น <laughs> ปิ้นข้างเลยนะปิ้นข้างไหม ปิ้นข้างแล้วมันจะไหลไหมปลาเขาอยากเบรกเอ้า ส่วนขาขึ้นเออเด้โอ้ไปแล้วนะไปแล้ววู้เอ้ย
ไปไปไป
เดี๋ยว น้ำน้ำไปน้ำไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ เออเกาะขาเอาก่อนเออเออเออโอ้ย <laughs> อิ๊วคักไปคักไปมันบุไปแล้วต้องขึ้นไปถึง เสลี่ยงลงมา มาฮอดแล้วก็เบรกเอา เออ โอเค ไปไปไป เอาละท่านผู้ชมฮะ ขี่สโนว์บอร์ดฮะ โอ้ยตายหาขี่ครั้งแรก โอ้โห โคตรโหดเลย ขี่ครั้งแรกเนาะเขาก็บ่เคยขี่จักเทื่อบ่ฮู้สิเป็นจังได ฮอโดสูงแท้ ไอ้นั่นมันก็สูงเลยนี่ <laughs> มีแต่ว่ารุ่นๆเนาะบ่ฮู้สิเป็นจังได อ่าหนาวขนาดอากาศเย็นหลายจังนี้ฮะ บ่เห็นเลย บ่ฮู้ว่าอยู่ใส่เลย วู้ อ่าดูภูข้างหลัง ฟิวโคตรได้ สโนว์บอร์ด โอ้นักขายได้ นักขาอยู่ มันลงสิลงยังไงเนาะมันนี่ เป็นไงฮะ เตรียมพร้อมแล้วบ่ อู้
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เปลี่ยนกันไทยลงแล้วคุยกับพร้อมแล้ว จู้อย่ามาตกบุหรี่คนงานเลยนะ
ทางใต้ให้ข่อยในรูปแบบนึง
อ่ะยิ้มยิ้มดูยิ้มยิ้มดู เออ เดี๋ยวพอเนาะ เอาละฮะท่านผู้ชมมาตอนนี้เราไปอยู่ข้างๆไปบรอดนะ บลงเขาใส่แบบนี้ว้าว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 ข้างกันเออเข้าไปยิ้ว ผมก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะรอ หลิวลงมาละ เพราะว่าผมขี่บ่เป็นไง <laughs> ขี่บ่เป็นเมื่อกี้นี้ล้มสองเรือ เดี๋ยวไปเจอกันข้างลมไป let's go สโนว์ตกกันนี่ พุ่นเดี๋ยวต้องขี่มาเทิงพุ่น ว้าดู ครั้งแรกนะเกต ขี่สโนว์บอร์ดเนาะ ขี่บ่เป็นไม่ให้สอนเขาเจ้าบ่มีให้สอนเลยอยู่นี่นะ ไม่ให้สอนเลย
เลย
พอเนาะ แล้วซีกินแข่งกันละเขาพอกันเขารีบสมัครเล่นเขารีบบ่เป็นเขาหนีพอแล้ว
นี่นี่นี่เขาจะสิแข่งกัน
ลงไม่ค่อยได้นะก็ตายห่าเลย ลงไม่ค่อยไป เอาเป็นว่า คลิปนี้นะจบไปเท่านี้แหละเพราะว่าเขารีบบ่เป็นละ โอเค let's go ไปไป
ไป
คักไปคักไปเออดึกวิดีโอมา เออ
ไปแล้ว
เออใครดึก
เอาละ
พอแล้วพอแล้ว
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
เปียกหมดเลย
ปอเนื้อเปลี่ยนสโนว์เต็มเลย ดีใจเนาะซ้ำใจเนาะถึกใจเนาะ
โคตรนำใจเลยวันนี้
เออ
ฮะ มามา
ปู้
ตุ้ยโทรศัพท์มาด้วยนึง
เออดิ
ถ่ายรูปนี้นะ
ดิดิ
นี่นะ
ป้า
วิดีโอหรือถ่ายรูป
ไปเดินใส่
โอ้โหมาวิดีโอ
แบบนั้นนะ
ไอ้แล้วใส่วิไอ้แล้วใส่ใส่แว่นตาก่อนแล้วมา
ไปเลยฮะจัดเลยนะไป
นะ
หนึ่ง
ไปเลย
จะคือไก่แท้
วู้
โอ้
คักบอคักบอ
โอ้
โอ้
เต็มหัว
กระเจ้าพี่นะ
ไอ้เด็กเขา
อู้พายุข้างหลังมาคักแท้
เออ
มันมันติดเสือเลยเนาะ
ด้วย
อยากเล่นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์มาถ่ายมันก็ดู
ไปหนึ่งสองสาม วู้ ว้าว เฮ้ย วิ่ เอาเอาเป็นอย่างอีกแล้ว
ตายอีน้ำ
เอาเอาเอา
เอา
วู้เออหักเอาไว้ไว้หนึ่งหนึ่งสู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 งวู้คักเว้ย
ปลาไทยพูดไปคอยดู
เอาหนาลงจะต้องแลนมาเห็นเห็นหนาเด้อ
บอกบอกเป็ด
โอเค หนึ่งมาถ่ายรูปเด้อหนึ่งสองสามหนึ่งสองแป๊บหนึ่งหนึ่งสอง
เขาสิพากันนอนลงไอ้เนี่ยให้
น้ำเตะน้ำ
เตะรถน้ำเฮ็ดเอ็นหนึ่งสองกายกาย
ไป
โอเคโดดแต่หนึ่งสองโดดรถหนึ่ง
แบบนี้เลยได้อย่าเฝ้า
เอาเอา
อย่าเฝ้า
ก็เปลี่ยนจันยับไปยับไปพ้นยับพ้นยับพ้นยับไป
เข้าใกล้ๆแล้วแบบบาดเดียวเลย
ว้าวบอกงามเลยบอกนี่
อ้ายน่ะอยู่ใกล้ๆฮะให้เห็นหน้าได้ค่ะ
เออ
โอเค
บอกเป็ด
บอหลังจากเป็ดอันพวกไอ้โดดปุ๊บพวกจะต้องแลนมาให้เห็นหน้า
จัดไปฮะจัดไปฮะ
หนึ่ง
ยับออกนี่ทางนี้เด้อ
หนึ่ง
สอง
นอนลงแล้วนอนลงแล้วนะตุ่มลงแล้วเลยเนาะ
หนึ่งสองสาม
วู้โอ้คักไปคักไปคักไปเป็นไงฮะเป็นไงฮะเป็นไงฮะว้าวคักไปนะคักไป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 วู้คักไปคักไป
กินน้ำก้อน
โอ้คัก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 สุดยอดเลยครับ snow ก็เริ่มตกไอ้มันนี่โอ้ snow ตกเลยนะนั่นวะ
เออ
ไปเอามือถือมัน
เอาข่อยตัวเดียว
เอาละฮะ เย็นโพดนะฮะหนาวโพดตรงนี้มันหนาวโพด snow ก็ตกแล้วถือว่าเป็นการปิดคลิปเนาะ <laughs> โอ้ snow ตกหลายแล้ว หนาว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 อยู่เทิงภูเป็นเทิงภูเขาไปเขาไปหากันมาเมื่อกี้นี้เพิ่งไปมานะฮะไปขี่เจ็ตสกีนะฮะให้ตายเลยมันเป็นเจ็ตสกีว่าผิดอีกแล้ว <laughs> สกีบอร์ดสเก็ตสโนว์บอร์ดโอ้ย โอเค ขอบใจขอบใจปิดคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี ต่อไป Let's go.